ทำไมโน้ตบุ๊คราคาแพงบางรุ่นถึงเล่นเกมไม่ได้ บางรุ่นราคาเกือบแสน การ์ดจอแยกยังไม่มีให้เลย แล้วที่มันแพงเนี่ย มันแพงตรงไหน คลิปนี้ไอ้บอลจะมาเล่าให้ฟังครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาพูดถึงโน้ตบุ๊คราคาแพงกันนะครับผม ซึ่งหลังๆมานี้เนี่ยไอ้บอลได้คำถามแบบนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ คือแบบพี่ครับพี่ครับทำไมโน้ตบุ๊ครุ่นนี้เนี่ยราคา 50,000 แบบ 60,000 70,000 บาทเนี่ยสเปคมันก็ไม่เห็นได้ดีเลยนะครับ สู้รุ่นที่แบบราคา 30,000 กว่าบาท
มีการ์ดจอแยกแรม 16 ได้นู่นนี่นั่นเอาไปทำเล่นเกมหรือว่าทำงานตัดต่ออะไรได้ดีกว่ารุ่นนี้อีก
แต่ทำไมตัวนี้มาถึงราคาแพงกว่า แล้วตัวนี้ทำไมถึงถูกกว่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะผมในตลาดโน้ตบุ๊กบ้านเราเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 สายหลักๆด้วยกันนะครับผมสายแรกก็คือสายโน้ตบุ๊ก gaming นะครับก็คือเน้นสเปคเป็นหลักเลยเอาแรงเข้าว่านะครับผมเอาไปทำงานตัดต่อเล่นเกม 4K 2K อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับที่จะเน้นในเรื่องของความบางเบาแบตอึดถึกทนพกพาสะดวกนะแต่จริงๆแล้วนะผมโน้ตบุ๊กสายทำงานบางรุ่นเนี่ยสเปคก็สู้พวก gaming โน้ตบุ๊กไม่ได้เลยนะครับแถมยังมีราคาสูงกว่ามากๆด้วยนะครับผมแล้วสาเหตุที่มันแพงเนี่ยมันแพงเพราะอะไรนะครับผมเรื่องแรกเลยนะครับที่โน้ตบุ๊คราคาสูงๆมักจะมีสิ่งนี้นะครับก็คือวัสดุงานประกอบพรีเมียมนะครับแบบทำมาจากแมกนีเซียมอลูมิเนียมอัลลอยทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทำจากโลหะแบบเกรดคุณภาพยานอวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ธรรมดาหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบราคา 10,000 20,000เนี่ยบอกเลยว่าวัสดุเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบพลาสติกธรรมดาหรือว่าแค่แบบโลหะธรรมดานะครับผมไม่ได้มีความพิเศษหรือว่าหรูหราอะไรแต่อย่างใดนะครับผมแค่แบบเอาใช้งานได้ก็พอประมาณนั้นนะแต่ถ้าเป็นตัวแพงๆแล้วเนี่ยแบบว่าถ้าเราถือจับอะไรไปมาเนี่ยมันให้สัมผัสที่หรูหรากว่านะครับผมดูแบบอยากหยิบออกมาใช้งานนะครับประมาณนี้นะแล้วก็อย่างที่2นะครับผมก็คือในเรื่องของดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับก็คือตัว Lenovo ThinkPad นะครับผมตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น ThinkPad ของเขาเนี่ยก็คือจะมีราคาสูงอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ ThinkPad ที่มากกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับผมก็คือจะมีจุดแดงนะครับผมที่อยู่ตรงกลางแป้นพิมพ์นะครับหรือว่าเรียกตัวว่า track point ของเขานะครับผมที่มันเป็นเมาส์นะแล้วก็โลโก้ ThinkPad นะครับผมตัว i ตรงหัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นกัน เวลายกถือไปไหนไปคุยธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันดูแบบภูมิฐานมีความน่าเชื่อถือว่าแบบเฮ้ยคนนี้ใช้โน้ตบุ๊ก ThinkPad เนี่ยก็น่าจะไม่ธรรมดาอยู่นะ หรือว่าจะเป็นตัว Dell XPS HP Envy อะไรพวกนี้ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกันนะผมคือใช้แล้วมันดูแบบภูมิฐานน่าเชื่อถือนั่นเอง อย่างที่3นะครับผมก็คือในเรื่องของการรับประกันตัวเครื่องนะครับยิ่งโน้ตบุ๊คราคาสูงๆเนี่ยการรับประกันของเขาก็ต้องยิ่งดีขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับจะเป็นแบบประกันธรรมดานะครับผม2ปีเนี่ยเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊คที่ราคาสูงๆเนี่ยจะเป็นประกันแบบ On-site Premium Care นะครับมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับผมเวลาแบบเครื่องเสียขึ้นมาเนี่ยโทรหา support นะครับผมเขาจะมาซ่อมให้เปลี่ยนให้แทบจะเป็นในวันรุ่งขึ้นเลยและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่คนจะยอมซื้อโน้ตบุ๊คราคาแพงมากกว่าโน้ตบุ๊คราคาธรรมดานั่นเองนะแล้วก็อย่างที่4นะครับผมก็คือฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่โน้ตบุ๊คราคาแพงเนี่ยมันจะพิเศษกว่าเขานะครับผมสิ่งที่เอ็นบอลเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่จับโน้ตบุ๊คหลายๆรุ่นมานะครับโน้ตบุ๊คราคาสูงๆเนี่ยแป้นคีย์บอร์ดของเขาจะดีนะครับผมเวลาเราพิมพ์งานเนี่ยปุ่มกดจะนุ่มเด้งรับสัมผัสมือคือพิมพ์แล้วแบบรู้สึกคล่องนะครับผมปุ่มเปิ่มอะไรการวาง layout ของเขาเนี่ยจะดีมากเวลาพิมพ์งานเร็วๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกสนุกมือไม่แบบสะดุดอะไรนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของลำโพงนะครับผมสังเกตได้ชัดมากๆนะครับถ้าแบบโน้ตบุ๊คราคาสูงๆ 50,000 60,000 70,000 80,000 อะไรเงี้ยเสียงลำโพงมักจะดีนะครับผมคือแบบเสียงมันจะมีทั้งเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมมาแบบตุ้มๆนะครับผมแล้วก็ลำโพงเนี่ยจะเสียงดังด้วยนะครับผิดกับโน้ตบุ๊คราคาแบบหมื่นต้นๆ 20,000 ต้นๆอะไรเงี้ยเสียงลำโพงของเขาจะแบบเหมือนติดให้แค่พอใช้งานได้แต่แบบธรรมดาบ้านๆนะผมอาจจะไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้น ดังนั้นนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้งานเนี่ยก็อย่าลืมตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับผมว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาใช้งานทำอะไรนะครับผมถ้าเอามาเล่นเกมตัดต่อวิดีโอ หรือว่าแบบทำงานหนักๆเนี่ยก็ไปพวกโน้ตบุ๊ก gaming สเปคแรงๆก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ยก็มาซื้อโน้ตบุ๊กสายทำงานที่เน้นในเรื่องของพกพาสะดวกน้ำหนักเบาแบตอึดอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อจะได้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเพื่อนๆนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบกำลังสงสัยว่าแล้วโน้ตบุ๊ก gaming แต่ละแบรนด์มีรุ่นยี่ห้ออะไรบ้างโน้ตบุ๊กสายทำงานมีรุ่นยี่ห้อแบรนด์อะไรบ้างนะครับผมไอ้บอลก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวบอลจะแปะลิงก์ไว้ให้นะผมก็ลองไปดูกันก่อนได้นะครับผม แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ